ต่อมาน่าจะราวพุทธศักราช 1900
ค่ะ และเห็นอาจารย์บอกว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบกำแพงเพชรแท้ๆเลยนี่มันมีความหมายว่ายังไงคะอาจารย์
สกุลช่างกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะของฐานเขียงที่เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะฐานสี่เหลี่ยม
ค่ะ
แล้วก็มีฐานแปดเหลี่ยมขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงองค์ระฆังนะตรงนี้แหละครับที่เราเรียกกันว่าสกุลช่างกำแพงเพชร ม
อืมี
วัดตะเถนขึงหนัง ที่สุโขทัยฮะวัดศรีพิจิตรกัลยารามนะฮะได้นำพระภิกษุจากกำแพงเพชรเนี่ยที่สร้างวัดเนี้ย
ค่ะ
ไปสร้างวัด ที่สุโขทัยวัดตะเถนขึงหนังหรือวัดศรีพิจิตรกัลยารามนะครับซึ่งถือว่าสวยมากและก็คล้ายคลึงกันมาก
อืม ค่ะ
ก็จารึกเขียนไว้ชัดเจนเลยว่านำช่างจากที่นี่ไปเพราะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเชื่อได้ว่าเป็นสกุลช่างกำแพงเพชรแท้ๆครับ
อ๋อค่ะและภายในวัดพระธาตุนี่มีองค์ประกอบอะไรบ้างคะอาจารย์
ที่เด่นมากก็คือเจดีย์รายเห็นไหมเจดีย์รายขนาดใหญ่มากเลย
เจดีย์ลายพอเข้าประตูเข้ามาเลย
ครับ เจดีย์รายองค์นี้เราน่าว่าจะประดิษฐาน อัฐิของเจ้าเมืองกำแพงเพชรหรือกษัตริย์กำแพงเพชรในยุคแรกๆกันนะครับในยุคแรกๆอาจจะเป็นเจ้าแสนสอยดาวหรือเจ้าสร้อยแสงดาวที่เราพูดถึงนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางด้านนี้เป็นโบสถ์นะฮะโบสถ์ขนาดใหญ่นะครับโบสถ์ขนาดใหญ่นะฮะมีวิหารคดที่งดงามมากเลยพุทธรูปเรียงรายสวยงามมากและมีเจดีย์ประธานเจดีย์ประธานองค์นี้แหละครับที่แปลกที่สุดในกำแพงเพชรคือเป็นสกุลของกำแพงเพชรแท้ๆงดงามแล้วก็ยิ่งใหญ่
เป็นโบสถ์นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบวัดพระแก้วนะจะงามคนละแบบนะฮะจะงามคนละแบบ
ค่ะ ก็เรียกว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะซึ่ง หญิงมาทำรายการกับอาจารย์ก็บ่อยครั้งนะอาจารย์ก็จะบอกว่าเวลาเข้ามาเนี่ยน่าจะจินตนาการดูว่าในอดีตน่าจะมีลักษณะยังไงพอหญิงจินตนาการแล้วรู้สึกว่ามันสวยงามมากเลยจริงๆนะคะอาจารย์
ต้องสวยแน่ครับวัดนี้เป็นวัดหลวงนะครับวัดหลวง
ค่ะ
น่าจะเป็นวัดกษัตริย์สร้างด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
เพราะเราพบพระพุทธรูปทองคำที่นี่จำนวนมาก
อืมนอกจากพระพุทธรูปทองคำแล้ว
มีพระว่านหน้าทอง
อืม
อีกจำนวนมากนะครับที่พบบริเวณนี้
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะได้ไปดูที่เขาขุดเจอ
อืม
พระทองคำกันว่าเขาพบที่ไหนทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้อยู่พิพิธภัณฑ์
ค่ะ จำได้ว่าตอนเด็กๆนี่ยังไม่ได้มีสภาพเป็นอย่างนี้แบบนี้นี่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ประมาณเมื่อไหร่คะอาจารย์
เขาบูรณะครั้งแรกเมื่อราวพุทธศักราช 2500 เศษๆนะครับบูรณะครั้งแรกแต่ก็แค่ทำให้เตียนนะครั้งที่สองเนี่ยนะครับเมื่อปี
อืม
43 นี่เอง
ค่ะ
ปี 43 เนี่ย ทำใหม่หมดเลย
ค่ะ
ขุดลงไปนะขุดแต่งใหม่ เติมใหม่ทำคอนกรีตใหม่หมดที่เราเห็นนี่คือสภาพใหม่ทั้งหมด
แต่ก็ทำให้เราจินตนาการได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่ามีสภาพสมบูรณ์มาก
ก็ทำให้เหมือนสภาพจริง
ค่ะแล้วแบบนี้นี่สังเกตได้ว่าคนกำแพงเพชรนี่จะไม่ค่อยมาท่องเที่ยวที่นี่นะคะเห็นจะมีแต่ชาวต่างชาติหรือไม่ก็เป็นชาวต่างจังหวัดอาจารย์คิดว่าตรงนี้นี่เป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
คงจะเป็นเพราะว่าเราชิน
อาจจะเป็นอย่างนั้น
เราเห็นตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยไม่เห็นความสำคัญไม่เห็นค่าเหมือนเราอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับพี่กับน้องนะฮะเรามักไม่ให้ความสำคัญแต่พอคนอื่นที่เขาไม่รู้จักก็อาจจะให้ความสำคัญที่ผมเห็นความสำคัญของวัดเหล่านี้มากเนี่ยเพราะไปอยู่ที่อื่นนาน
อืม ค่ะ อืม
พอไปอยู่ที่อื่นนานเนี่ยพอเปรียบเทียบกับบ้านเมืองเราเนี่ยโอ้บ้านเมืองเรายิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นจึงว่าน่าจะนำเสนอเรื่องนี้สู่ชาวกำแพงเพชรให้เข้าใจ
ค่ะ แล้วแบบนี้นี่จะมีวิธีปลุกจิตสำนึกของชาวจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยให้มาท่องเที่ยวสถานที่ตรงนี้ได้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
ก็รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมของเรานี่แหละครับที่จะถ่ายทอดออกไปนะฮะคนก็คิดว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนน่าสนใจมีอะไรน่าสนใจบ้างก็อยากจะมาเที่ยวชมหรือไม่มาชมก็เกิดจินตนาการตามไว้ว่า
ค่ะ อืม
มีโอกาสก็ต้องมาเที่ยววัดมหาธาตุของเรา
ค่ะ เป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรทั้งทีนะคะก็ต้อง รู้จักโบราณสถานให้ครบ
ครับ
เวลาชาวต่างจังหวัดหรือว่าชาวต่างชาติมาเนี่ยเราจะได้สามารถบอกเขาได้ว่าบ้านเมืองของเรานี่มีอะไรดีบ้าง
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วสุดท้ายนี้หญิงคงต้องให้อาจารย์ช่วยฝากข้อคิดสำหรับคุณผู้ชมในวันนี้ด้วยค่ะ
วัดมหาธาตุแห่งนี้นะครับที่เดิมชื่อวัดมหาธาตุนะฮะ
ค่ะ
คนทั่วไปเรียกว่าพระธาตุเป็นวัดหลวงเป็นวัดหลวง คนสร้างนะฮะ เมื่อสมัย ในจารึกของถาพิอิศวรเนี่ย เมื่อพ.ศ. 2553 ว่าได้ปรับปรุงแล้วได้ซ่อมแล้วแสดงว่าวัดนี้ได้สร้างกว่านั้นประมาณ100 ปี คนสร้างนี่อาจจะเป็นเจ้าสร้อยแสงดาวหรือเจ้าแสนสอยดาวซึ่งมาครองเมืองกำแพงเพชร เพราะฉะนั้นวัดใดก็ตามที่กษัตริย์หรือเจ้าผู้ครองนครสร้างเนี่ย ก็จะต้องยิ่งใหญ่แล้วก็งดงามมีแบบฉบับของกำแพงเพชรแท้ๆเพราะฉะนั้นถ้าสนใจศิลปะของกำแพงเพชรแท้ๆสกุลช่างกำแพงเพชรแท้ๆไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ศาลาลายวิหารคด เจดีย์ประธานเจดีย์รายหรือแม้กระทั่งโบสถ์ให้มาดูที่วัดมหาธาตุหรือวัดพระธาตุแห่งนี้
ค่ะ
จะไม่ผิดหวังเลยว่าจะรู้ว่าสกุลช่างกำแพงเพชรเนี่ยเขาทำกันอย่างไรและเป็นอย่างไร
ค่ะวันนี้หญิงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่พามาเที่ยวชมวัดที่สวยงามแบบนี้แล้วก็ให้ความรู้กับคุณผู้ชมในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คะ ค่ะคุณผู้ชมคะจากที่หญิงได้ดำเนินรายการร่วมกับอาจารย์มาก็หลายเทปแล้วนะคะทำให้เข้าใจถึงจิตใจของนักอนุรักษ์อย่างเช่นอาจารย์นะคะว่าเวลามาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างวัดหรือว่าโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนอกจากมีความสวยงามแล้วยังมีคุณค่าซึ่งก็ไม่ใช่สมบัติส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นสมบัติของชาติที่เราต้องร่วมกันดูแลรักษาไว้อย่างดีที่สุดสมกับที่บรรพบุรุษได้ถ่ายทอดให้เป็นสมบัติของคนในรุ่นปัจจุบันนะคะวันนี้เวลาของรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมก็หมดลงแล้วหญิงและอาจารย์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ